คนผิวมันต้องใช้โฟมแบบฟองเยอะๆ ล้างแล้วตึงๆ เอียดๆนี่แหละดี เดี๋ยวนะ หน้าร้าวกันมาเท่าไหร่แล้วกับความเชื่อแบบนี้ ใช้นี่ดีกว่าไหม Cetaphil Oily Skin Cleanser หนึ่งเดียวของ Cleanser สำหรับผิวมัน ที่มีนวัตกรรม Gentle Foaming Action ช่วยลดความมันสาเหตุการเกิดสิว โดยไม่ทำร้ายผิวให้แห้งตึง ลดความมันบนใบหน้าได้มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสาเหตุสิวด้วยสูตร พี เอช ห้าจุดห้า และด้วย Moisturizing Film ช่วยให้ผิวคุณเนียนนุ่มชุ่มชื้น และดูกระจ่างใส ผ่านการทดสอบแล้วว่าใช้ร่วมกับการรักษาสิวได้ผลดี หมดปัญหาหน้ามันมีสิว พร้อมให้ผิวแลดูกระจ่างใส เห็นผลภายใน สอง สัปดาห์ Cetaphil Oily Skin Cleanser Cleanser ที่เข้าใจผิวมัน Cetaphil ผลิตภัณฑ์ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังแนะนำ